บรรพบุรุษเขมรมาจากตะกวด พุทธธรรมนายว่าไว้ ผู้คนเมืองนี้มักพูดจาปลิ้นปล้อนตระบัดสัตว์ในเรื่องแรกของตอนที่หนึ่งเรื่องของพุทธธรรมนาย ในขณะที่กำลังเสวยกระยาหารอยู่นั้นนะครับ ตะกวดตัวหนึ่งที่อาศัยอยู่ในโพรงเก่าของพญานาคเนี่ยก็ได้กลิ่นอาหารทิพย์จึงคลานเข้ามาเฝ้าพระพุทธองค์ครับ พระพุทธองค์ก็ทรงพระกรุณาปั้นอาหารไปให้หนึ่งปั้น แล้วก็ค่อยๆโยนไปให้กับตะกวดตัวนั้นครับ ครั้นสัตว์ตะกวดนะครับได้บริโภคอาหารทิพย์รับรู้รสชาติไปแล้วจึงแลบลิ้นเลียปากของตัวเอง พระพุทธองค์นะครับทรงเห็นลิ้นตะกวดที่แลบออกมานั้น มีสองแฉกก็ทรงยิ้มครับ แล้วก็กำลังจะตรัสพยากรณ์ พระอานนท์นะครับเห็นพระพุทธเจ้าทรงยิ้ม ก็ยกมือขึ้นไหว้แล้วก็ถามว่า พระองค์ทรงเห็นตะกวดเลียปากแบบนี้ แล้วทรงยิ้มแบบนี้ด้วย แสดงว่าจะมีเหตุการณ์ใดเกิดขึ้นใช่ไหมขอรับ ทีนี้แหละครับจุดไคลแม็กซ์ของเรื่องก็กำลังมาแล้ว สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าก็ทรงตรัสทำนายบอกกับพระอานนท์ครับว่า อานนท์ตั้งแต่นี้ต่อไปภายภาคหน้าเกาะโคกหมันแห่งนี้แผ่นดินจะงอกขึ้นอีกกว้างใหญ่ แล้วจะเกิดเป็นเมืองเมืองหนึ่งตะกวดที่มีจิตใจเลื่อมใสศรัทธามากราบต่อเราขนาดนี้ด้วยกุศลที่ตะกวดตัวนี้ได้รับฟังเราเทศนาให้กับพญานาคและเหล่าเทวดาไปเมื่อคืนนี้ เมื่อสัตว์ตะกวดตัวนี้สิ้นชีพแล้วจะได้ไปบังเกิดบนสวรรค์ แล้วจะได้จุติลงมาเป็นกษัตริย์องค์หนึ่งครองกรุงอินทปรัตนคร และพระราชบุตรของกษัตริย์องค์นั้นจะได้เสด็จมาที่ตรงนี้ และพญานาคก็จะเป็นผู้สร้างราชธานีใหม่ให้แก่พระราชบุตรของกษัตริย์องค์นั้นประทับ แล้วขนานนามพระนครว่ากรุงกัมพูชาธิบดี